สำหรับใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้นั้นมีอาการหายใจหอบเหนื่อยหายใจติดขัดนะครับหรือว่าเวลาหายใจออกนั้นมีเสียงวีดนะครับคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของการเป็นโรคหอบหืดก็ได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าโรคหืดหรือว่าโรคหอบหืดนั้นคืออะไรครับ โรคหืดนะครับก็คือการที่หลอดลมของเรานั้นเกิดการตีบตัวนะครับจากการได้รับสิ่งกระตุ้นนั่นเองทำให้เรานั้นหายใจเข้าออกลำบากครับ สิ่งกระตุ้นที่ว่านี้นะครับเป็นได้หลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นละอองฝุ่นควันนะครับโดยเฉพาะเจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไรบ้านไรฝุ่นนะครับความเย็นเกสรดอกไม้แม้กระทั่งว่าในยาบางชนิดเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้หลอดลมของเราเกิดการตีบตัวได้นะครับก็นำมาสู่การเป็นโรคหืดได้นั่นเองครับอาการหลักๆนะครับที่สังเกตได้ชัดเลยนะครับอันแรกก็คือจะมีอาการไอนะครับแล้วก็จะไอหนักมากโดยเฉพาะในเวลากลางคืนครับอาการต่อมาก็ครับก็คืออาการแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรกดทับครับต่อมาก็จะเป็นอาการหายใจหอบเหนื่อยครับต้องใช้แรงมากในการหายใจเข้าออกและที่สำคัญเลยการหายใจออกนะครับมักจะได้ยินเสียงวีดครับ ดังนั้นนะครับเมื่อมีอาการกำเริบควรจะต้องมีการพกยาพ่นติดตัวไว้ตลอดเพื่อช่วยในการขยายหลอดลมแล้วก็ลดการอักเสบของหลอดลมด้วยนะครับจะทำให้อาการนั้นทุเลาลงได้ สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่จะฝากเอาไว้นั่นก็คือว่าโรคหอบหืดไม่ได้เป็นโรคที่สามารถจะรักษาให้หายขาดได้นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือเราควรจะต้องมีการหลีกเลี่ยงนะครับปัจจัยกระตุ้นต่างๆที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไปรวมไปถึงควรจะต้องมีการพกยาพ่นติดตัวไว้ตลอดถ้าเกิดพ่นยาแล้วไม่ดีขึ้นควรจะต้องไปโรงพยาบาลในทันทีครับ ถ้าใครมีทริคดีๆนะครับในการดูแลตัวเองเพื่อลดอาการของโรคหอบหืดนั้นก็มาคอมเมนต์เพื่อแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆกันได้เลยนะครับ